อันนี้ record แล้วเหรอ <laughs> วีรกรรมสุดแสบในวัยเด็กของผมก็มันก็นานแล้วตั้งแต่ผมประมาณ 8-9 ขวบแล้วครับในตอนนั้นมันก็มีพวกการ์ตูนอุลตร้าแมนอะไรพวกนี้ครับชอบดูมากแล้วก็ชอบคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนพวกอุลตร้าแมนซูเปอร์แมนอะไรพวกนี้ครับก็ชอบปีนขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมาอย่างเงี้ยครับให้พ่อแม่รับบ้างบางทีจนมาเหตุการณ์หนึ่งก็คือช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่บ้านของน้าครับกำลังสร้างอยู่คิดว่าตัวเองเป็นอุลตร้าแมนแล้วแบบตอนนั้นก็เผลอตกลงไปเลยมันก็สูงอยู่ครับตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดจุกจนหายใจไม่ออกเลยครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยกล้าเล่นอะไรที่แบบโดดสูงๆอีกเลย
แล้วก็วีรกรรมสุดแสบของผมนะครับคือ การแกล้งเพื่อนครับผมบางทีแกล้งจนร้องไห้เลยก็มีครับผมครับอาจจะเป็นการล้อเพื่อนล้อแบบล้อไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่เรา ล้อไม่หยุดเล่นไม่หยุดอะไรเงี้ยจนเขาแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยครับผมครับ
น่าจะแสบก็น่าจะเป็นตอนเด็กครับเล่นเล่นกับน้องสาวอ่ะเล่นเล่นแบบเล่นต่อสู้กันกับน้องผู้หญิงแล้วแบบน้องก็ตกไปในร่องเตียงแล้วเราก็ไปดึงน้องขึ้นมาแล้วดึงก็จะดึงแรงไปหน่อยน้องก็เลยไหล่หลุดเลย ไหล่หลุดเลย ตอนนั้นพ่อแม่ไม่มีเวลามาว่า ข้างนอกพาน้องไปโรงพยาบาลก่อน จำได้ประมาณนี้
ตอนเด็กก็ชอบแอบหนีพ่อแม่ไปเตะบอลนะครับ แล้วก็เล็บเปิดครับ ก็ได้การบาดเจ็บมาหลายอย่างนะครับ แล้วก็ชอบ แกล้งเพื่อนนะครับ ชอบหยอกล้อเขาไปทั่วเล่นกับเพื่อนก็จะเล่นเจ็บหน่อยครับ ก็สนุกดีครับผม
ผมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็เคยผ่านวีรกรรมสุดแสบมาแล้ว อย่างผมเองก็กระโดดเรียนไปเล่นคอมบ้างไปแอบหลับบ้างอะไรเงี้ยก็โดนจับได้บ้างโดนเข้าห้องปกครองบ้างโดนตีบ้างก็ค่อนข้างแสบตอนเด็กเหมือนกันแต่ว่า พอเราโตขึ้นเงี้ยเราก็รู้ว่า อะไรมันดีอะไรมันไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็จำแต่สิ่งดีที่คุณพ่อคุณแม่คอยสอนเรา
ผมก็อยากขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะครับเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่ตั้งใจเรียนแล้วก็มีอนาคตที่สดใสครับผม
ขอให้น้องๆทุกคนทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ครับ ถ้าเรายังไม่ลงมือทำครับผม
ขอให้น้องๆเป็นเด็กที่ดีของพ่อแม่เงี้ยผมแล้วก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็ทำความฝันที่ตัวเองฝันให้เป็นจริงเงี้ยผมแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ในวันข้างหน้าเงี้ยผมครับ
ก็อยากให้น้องทุกคนก็โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็โตขึ้นอยากเป็นอะไรก็ทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ให้มันตั้งใจครับ
อยากฝากน้องทุกคนครับที่กำลังดื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ พอโตขึ้นเราก็น่าจะคิดได้แล้วเนี่ยก็พยายามปรับปรุงตัวเองแล้วก็อาจจะเป็นนักฟุตบอลแบบพี่นิวก็ได้ครับก็ สุขสันต์วันเด็กทุกคนครับ